สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Dragon นะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาถามกับไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาคนที่คุณนึกถึงนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยขอเน้นไปในคนที่เคยคุยกันแล้วนะคะ เคยคุยกันแล้วแล้วก็ ชอบกันอยู่บ้างแล้วนะคะ หรือใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้มีให้เลือกด้วยกันผีเสื้อ3ตัวนะคะ มีฟ้าอันแรกนะคะ ตัวแรกแล้วก็ชมพู แล้วก็เป็นฟ้าตัวสุดท้ายนะคะ ก็สำหรับ ใครที่ชอบตัวไหนนะคะ ก็ให้ตั้งสมาธิก่อนนะคะ แล้วค่อยเลือกตัวที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกผีเสื้อสีฟ้าตัวแรกนะคะ ผีเสื้อสีฟ้าตัวแรก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณและเขา แล้วก็ตัวไพ่ที่เป็นสื่อกลางนะคะ อยากจะบอกว่าเขาคิดยังไงนะคะ เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน Retreat Playfulness สี่ถ้วยค่ะ 10ดาบ 8ถ้วย 7เหรียญ The Tower นะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์ของเขานะคะ เป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้เขากำลังเผชิญอยู่นะคะ Page of Pentacles Queen of Pentacles Five of Pentacles. Six of Pentacles. โอ้ Four of Swords สำหรับในกองนี้ก็เป็นไปได้ว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ สถานการณ์ของเขาเนี่ยรู้สึกจะยากลำบากมากนะคะ มีโควิดระบาดหนักนะคะ แล้วเขาก็เหมือน การเงินเขาถึงกับล้มเลยนะคะ ล้มจนถึงขั้นที่ว่าแบบ แทบจะไม่พอใช้อะค่ะ ก็ เขาเองนะคะ ก็หาหนทางอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะคะ แต่เขาก็ไม่กล้าบอกใครหรอก เขาไม่กล้าบอกคุณหรอกนะคะ ว่าเขาไม่มีจริงๆนะคะ เขาเองเนี่ยก็อยากจะขอให้คุณเป็นที่พึ่งเขาเหมือนกันน่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าบอกไปคุณอาจจะหนีไปจากเขาก็ได้อะค่ะ เขาก็เลยเหมือน เก็บตัวเก็บใจนะคะ แล้วก็ พูดกับคุณน้อยลง แล้วก็ติดต่อคุณน้อยลงค่ะ เพราะตอนนี้ เขาเหมือนกับ ประเทศเขาหรือว่าสถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันล็อกดาวน์นะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ล็อกใจตัวเอง ล็อกตัวเองเหมือนกันนะคะ คือแบบ อยู่นิ่งๆ หายใจอยู่นิ่งๆอะค่ะ ถ้าขยับหรือว่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันถือเป็นการใช้เงิน มันถือเป็นการใช้ทรัพยากร ซึ่งเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะเขาไม่มีจะเสียไปมากกว่านี้แล้วอะค่ะ Death The Emperor Three of Pentacles The Hangman Three of Wands Knight of Pentacles มาตำแหน่งเดิมนะคะ แต่เป็น Knight The Strength Seven of Swords Ten of Wands The Lovers ความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณนะคะมันช่างยากลำบากในการที่จะคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่ สถานการณ์มันไม่เอื้ออำนวย ถึงแม้ว่าจะรักกันก็จริงนะคะถึงแม้ว่าเขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยก็จริงนะคะ แต่สถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่เนี่ยในตอนนี้มันไม่สามารถที่จะปล่อยตัวปล่อยใจทำตามที่ตัวเองอยากได้อะค่ะเขาก็ได้แต่ครุ่นคิดนะคะ เขาก็คิดว่า อนาคตที่เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้มันจะมีผลกระทบ แบบไหนต่อไปในอนาคตเขาจะ ยังสามารถมองเห็นอนาคตที่มีคุณอยู่ร่วมกับเขาได้หรือเปล่าเขาจะสามารถแก้ไขสถานการณ์เนี่ยพลิกสถานการณ์อันนี้นะคะที่เป็นเดทเนี่ยเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์เพื่อที่จะกลับมา มีเงินใช้แล้วก็สามารถที่จะทำอย่างที่เขาต้องการได้คือเขาต้องการที่จะมาหาคุณนะคะแล้วเขาต้องการที่จะ ดูแล take care คุณนะคะเหมือนกับ เป็นแฟนที่ดีคนหนึ่งนะคะแต่สถานการณ์ในตอนนี้มันทำให้เขาต้องเข้มแข็งแล้วก็ คือต้องทำใจให้แข็งเลยอะค่ะเขาไม่สามารถที่จะ อ่อนข้อให้กับสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ได้เขาไม่สามารถที่จะเห็นความรักเป็นลำดับแรกได้ค่ะเขาต้อง active ตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีชีวิตรอดแล้วก็คือไม่ถึงกับมีชีวิตรอดขนาดนั้น <laughs> แต่ว่าคือเขาต้อง active ตัวเองไม่ให้เขา ตกต่ำลงไปกว่านี้ เขาจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกอย่างนะคะเพื่อ งาน แล้วก็เพื่อเงินที่มันต้องใช้ดำรงชีพทุกวันปกติรวมไปถึงในอนาคตด้วยที่เขาจำเป็นจะต้องใช้เพราะเขาไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเนี่ยมันจะคงอยู่ไปอีกนานแค่ไหนนะคะ เรื่องนี้มันมีผลกระทบต่อเขาและก็ความสัมพันธ์ของเขากับคุณมากนะคะแต่ถ้าตามหัวข้อเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าเขาคิดว่าเขาเองอ่ะ ไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้เขาไม่สามารถที่จะรับผิดชอบต่อความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้เลยนะคะเขาจึงเหมือนกับเงียบไปนะคะเขาจึงเหมือนกับติดต่อน้อยลงนะคะเพราะตัวเขาเองรู้สึก เหมือนไร้ค่ารู้สึกเหมือนคนไร้ความสามารถอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเลยต้องได้แต่เก็บตัวแล้วก็เงียบนะคะ ก็สำหรับคนกองนี้นะคะ คนที่เลือกกองแรกนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะให้กำลังใจ ถึงแม้ว่าคุณจะคุยกับเขานะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเท่าไหร่อะค่ะ เพราะตัวเขาเองก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกได้ง่ายๆอะค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ที่เขาเป็นอยู่มันก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะ แล้วก็บอกใครไม่ได้อะค่ะ เพราะเนื่องด้วยตัวเขาเองก็เป็นคนที่ ค่อนข้างมีอีโก้สูงเหมือนกันนะคะ เขาก็ไม่กล้าแบกหน้าเข้าไป ขอความช่วยเหลือจากใครด้วยนะคะ เพราะเขาเองเนี่ยเขาคิดว่าไม่รู้ว่าจะได้ชดใช้บุญคุณที่เขาได้ไปยืมมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากอะค่ะ ในทุกๆเรื่องเลยนะ ทั้งความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องเงิน เรื่องอนาคต เรื่องปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาพยายามที่จะเซฟตัวเองให้เจ็บน้อยที่สุดนะคะ ก็จะประมาณนี้อะค่ะ คือ ตัวคนเองอะตัวของคุณเองนะคะ ถึงแม้จะ สถานการณ์ของคุณเนี่ยดีกว่าเขานะคะ สถานการณ์ของเขาเนี่ย ย่ำแย่กว่าคุณเกือบครึ่งเลยนะคะ ก็ใช้ความอดทนนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวเขาเองก็พยายามอดทนกับตัวเองเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดคุณรักเขาจริงๆ ก็พยายามอดทนกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ ให้เวลาเขาบ้างนะคะ ให้เวลาเขาได้อยู่กับตัวเอง ให้เวลาเขาได้ รู้สึกผิดน้อยลงอะไรประมาณนี้ โอเคนะคะ สำหรับกองนี้เนี่ยก็ต้องขอไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนที่เลือก ผีเสื้อตัวที่2สีชมพูนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา แล้วก็ไพ่ที่เป็นสื่อกลาง อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาในตอนนี้บ้าง ว่าเขาคิดถึงคุณมากน้อยแค่ไหน และสถานการณ์เขาเป็นอย่างไรนะคะ Retreat เฮ้ย เหมือนกองแรกเลยค่ะ ใบแรกเหมือนกันเลยอะ Express your love. Seven of Cups. Ace of Cups. Ten of Pentacles. Nine of Cups.
Eight of Swords อันนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของเขาก่อนนะคะ Five of Swords Ten of Cups The Hangman Six of Pentacles Queen of Pentacles เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เขาเป็นคนที่เหมือนกับตอนนี้เขากำลังลันลาอยู่ค่ะ เขาไม่ได้สนนะคะว่า จะมีโควิดหรือว่าสถานการณ์โลกจะเป็นยังไงนะคะ เขามีเงินน่ะ เขาอยากเปย์นะคะ เขาก็หาความสุขให้กับตัวเองอ่ะ เขาเองนะคะ เหมือนกับกำลัง ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเองก็ไม่ได้กังวลถึงตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะมีหรือไม่มีนะคะ ก็แต่สำหรับในกองนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอยู่แล้วล่ะค่ะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะไม่เดือดร้อนนะคะ ก็คือต่างคนต่างมี แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ระมัดระวังนะคะ เป็นคนที่รอบคอบนะคะ แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ มีอิสระอะไรมากมายอะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ระวังถึงผลที่กำลังจะตามมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ Queen of Wands Three of Wands Ace of Pentacles Hermit Ten of Cups Knight of Wands Two of Wands Queen of Pentacles Eight of Pentacles Four of Pentacles เขาเองก็อยากแต่งงานกับคุณเลยนะคะ อยากที่จะมีครอบครัว อยากที่จะ สร้างอะไรทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ อยากที่จะอยู่ด้วยกันกับคุณตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ตัวเขาเองอะ ยังไม่พร้อม เขายังอยากโสดอยู่อะค่ะ ตอนนี้เขาทำตัวเหมือนกับอยู่ในงานปาร์ตี้สละโสดที่แบบ รอวันใดวันหนึ่งที่เขารู้สึกพอจริงๆ เขาถึงจะ กลับมาหาคุณ แล้วหลังจากที่เขากลับมาหาคุณแล้ว เขาจะไม่ไปไหนอีกเลยอะค่ะ เหมือนตอนนี้เขากำลังใช้ชีวิตให้คุ้ม เขากำลังใช้ชีวิตของคนโสดให้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด เพื่อที่วันหนึ่งเขาแต่งงานไปแล้ว เขามีครอบครัวแล้ว เขาจะได้ไม่เสียใจในภายหลังว่าเขายังใช้ชีวิตไม่คุ้มอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็ อดทนรอไปก่อนนะคะ เพราะตอนนี้ตัวคุณเองก็ไม่ได้คิดถึงเขาเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับตัวคุณเองก็มีโลกของตัวเองเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ คือหมายถึงว่าตอนนี้คุณก็มีอะไรที่จะต้องคิดเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ คุณก็ไม่ได้คิดเรื่องเขาเป็นหลักหรอก แต่บางทีก็เหมือนกับกังวลว่า เอ๊ะ เขาอย่างนี้นะมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ มันก็เลยรู้สึกเหมือนพะวงอะ เหมือน คุณจะใช้ชีวิตของคุณ แต่บางที เกิดนึกเอะใจขึ้นมาก็พะวงแล้วก็นึกถึงเขาขึ้นมาอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ ก็ทำใจไว้ก่อนนะคะ อนาคตเขาจะมาขอคุณแต่งงานแหละค่ะ แต่ในตอนนี้พลังงานมันยังหยุดนิ่งอยู่นะคะ เป็น Hermit แล้วก็เป็นสี่เหรียญนะคะสำหรับการสร้างครอบครัวเขามีให้คุณแน่นอน แต่ขอเขาใช้ชีวิตโสดให้คุ้มค่าก่อน ตอนนี้เขา คิดถึงตัวเองเป็นหลัก แล้วเขาเหมือนกับเขาสบายใจเมื่อได้คุยกับคุณนะคะ แต่ความสบายใจเนี้ยมันไม่สามารถทำให้เขาหยุดแล้วก็หันกลับมาหาคุณได้เลย ความสบายใจนี้มันจะยังคงอยู่กับเขาไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนกับ คุณเป็นสิ่งสุดท้าย เหมือนกับเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวอะแล้วเราเหลือลูกชิ้นไว้เป็นอย่างสุดท้าย จะได้กินแบบของที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามจะบอกให้เข้าใจนะคะว่าเขาก็ไม่ได้เชิงว่าคิดเหมือนคุณเป็นของตายอะไรนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่เขารักมากที่สุด เขาก็เลยจะทำให้คุณเป็นคนสุดท้ายแล้วก็เสียใจน้อยที่สุดนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยเกเรไปนิดนึงนะคะ แต่หลังจากที่แต่งงานกันแล้วมีครอบครัวแล้วเขาจะไม่เกเรไม่ออกนอกลู่นอกทาง เขาจะเป็นสามีหรือว่าเป็นภรรยาที่ดีอย่างแน่นอนนะคะสำหรับกองนี้นะ ถามเรื่องคิดถึงนี่มาเรื่องแต่งงานเลยนะคะ ค่อนข้างดีอยู่นะคะ ก็ให้เวลาเขาบ้าง ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็สร้างครอบครัวได้เลยนะ โอเคนะคะสำหรับกองนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกผีเสื้อสีฟ้า ตัวที่ 3 นะคะ ตัวสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากตัวคุณและตัวเขา และให้ไพ่เป็นสื่อกลางนะคะ ในการ บอกครั้งนี้นะคะ Unrequited Love Getting to know each other. Devil. 10 เหรียญ The World. โอ้ The Chariot. Seven of Wands. The Emperor. Nine of Pentacles. Seven of Cups. King of Pentacles. Eight of Wands. อันนี้นะคะไม่ได้ขึ้นมาเป็นสถานการณ์ของตัวเขานะคะ แต่ขึ้นมาเป็นสิ่งที่เขาอยากจะทำนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะทำคือเขาอยากจะวาร์ปมาหาคุณให้เร็วที่สุดเลย เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะรออีกแล้วอะค่ะ เพราะว่าการรอต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับไม่มีที่สิ้นสุดอะมันเหมือนกับเขารอแล้วรออีกแล้วเขาก็ผิดหวังนะ เหมือนกับว่าตอน ที่มีโควิดแล้วพอมันซาเนี่ยเขาเริ่มมีความหวังอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะได้มาเจอกันนะคะ แต่พอ โควิดมาแล้วลอกใหม่อ่ะ เขาก็รู้สึกว่า โอ้โหเขาหวังแล้วเขาก็ ดีใจที่จะได้เจอกันนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยโอ้โหผิดหวังอีกแล้วนะคะ เขาก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าคราวหน้านะเขาจะต้องหาเวลา เขาจะต้องเตรียมพร้อมที่จะมาเจอคุณให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาจะต้องหาทางทำทุกวิถีทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจองตั๋วล่วงหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะหาช่องว่างเพื่อจะมาเจอกับคุณให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาทนที่จะคิดถึง แล้วก็ทนที่จะไม่ได้เจอคุณนานๆไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แบบคิดถึงจนแทบขาดใจอะไรประมาณนี้เลยนะคะ โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกหน้าไพ่หนึ่งนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่ากองสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาไม่เหมือน2กองแรกนะคะ Four of Swords High Priestess The Star Justice Four of Wands Six of Pentacles Hermit The Tower Nine of Cups Three of Swords สำหรับคนกองนี้เนี่ยใครที่ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ว่าอยากจะเจอ คู่อยากจะเจอคนที่ใช่สักทีนะคะให้ไปยกเลิกคำขอนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ความลุ่มหลงอะไรก็ได้เพราะเมื่อกี้มันขึ้นเดวิลขึ้นมานะคะแล้วบทสรุปเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เป็น3ดาบเนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะคะแต่ทีนี้มันเป็น3ดาบนะคะแล้วก็ Hermit กับ The Tower นะคะมันเป็นการที่เหมือนกับ คุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้เร่งให้คุณได้เจอกับคนที่ใช่สำหรับคุณสักทีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า คนที่คุณเจอเนี่ยใช่ชัวร์หรือเปล่านะคะเพราะว่า ไพ่มันเหมือนกับขึ้นมาว่าคุณจะต้องนั่งสมาธิ อะไรต่อเงี้ยหมายถึงว่าถ้าคุณอยากจะได้ของดีจริงๆบุญคุณต้องถึงจริงๆนะคะแล้ว การที่เขาเป็นแบบนี้เขาจะไม่เปลี่ยนไปเลยมันจะเป็นตัวของเขามันจะเป็น ถ้าคุณได้ปฏิบัติตลอดอะค่ะเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะรักแล้วก็เขาจะคิดถึงอยากจะอยู่กับคุณแล้วก็ไม่นอกใจไม่เจ้าชู้อะไรประมาณนี้เขาจะเป็นแบบนี้ไปตลอดแต่ถ้าคุณขาดการปฏิบัติขาดการ นั่งสมาธิหรือขาดการสวดมนต์ขาดการชำระล้างจิตใจเมื่อไหร่นะคะ เขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนนึงได้นะคะเหมือนกับที่เขาว่ากันว่า คบกันไปนานๆทำไมมันไม่เหมือนกับที่คบกันตอนแรกนะคะเพราะว่า สำหรับกองที่3เนี่ยคุณขาดการปฏิบัติมากพอคุณถึงเวลาคุณที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณต้องมีบุญอะไรมากพอนะคะท่านถึงจะประทานคนที่ดีคนที่ใช่นะคะแล้วมันจะไม่ขัดต่อบุญที่คุณเคยทำไว้ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะมันต้องเกื้อหนุนกับบุญที่คุณเคยมีด้วยแล้วก็กรรมสัมพันธ์ ระหว่างเขากับคุณนะคะที่ทำให้ มันเป็นสื่อกลางนะคะที่ทำให้คุณและเขาเนี่ยถูกดึงดูดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเจอกันในวาระหนึ่งนะคะ สำหรับกองที่3นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ